สวัสดีครับผมอยู่ที่บ้านสองหนองนะครับสำโรงทาบ วันนี้ผมมาเยี่ยม คุณสมบัติบัญชาเมฆนะครับหรือดรบัวขาวนะครับดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ราชภัฏสุรินทร์นะครับ นอกจากจะมีความสามารถทางด้านการ ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับเป็นคนที่มีชื่อเสียงระดับโลกวันนี้ผมมาดูกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมของเขานะครับภูมิปัญญาท้องถิ่นครับ บั้งไฟ <laughs> บัวขาวเล่าให้ฟังหน่อยทำอะไร
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ อันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
อันนี้ครับ ที่ถือไว้นี่เขาเรียก เรียกว่าบั้งไฟบั้งไฟบกเท่าที่เพื่อนๆน้องๆเขาเรียกกันนะครับ
ครับ
หรือว่าบั้งไฟรุ่นบั้งไฟรุ่นจิ๋ว
รุ่นจิ๋ว
เขาเรียกว่ารุ่นจิ๋วนะครับ
ครับ
ซึ่งเห็นว่ารุ่นจิ๋วอย่างนี้แต่ว่าการขึ้นการ อะไรของเขาเนี่ย
อืม
หรือว่าการทำอะไรเนี่ยมันไม่ใช่จิ๋วเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่าต้องใช้นะครับ ความใจเย็นและประนีประนอมแล้วก็ฝีมือของแต่ละคน
อืม ครับ
นะครับ ก็ผมก็มาเพิ่งมาเจอแล้วก็เห็นน้องๆก็ทำก็แปลกดีเหมือนกัน
ครับอืม
แล้วก็ได้นั่งชมนั่งดูเขาก็โอ้โหเผื่อจะทำได้แต่ละอันแต่ละบั้งนะครับ
แล้วบัวขาวทำเองได้ด้วย
พอทำไปนั่งดูไปดูดูมาทำเป็นเลยครับ
อ่าทำเป็น
<laughs> วันนี้ครับ
คือคือมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่จะอ่าที่จะทำ
มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะก็ต้อง ครับที่จะทำแต่ว่าพอมาดูแล้วก็โอ้เยี่ยมเลย
มีกระบวนการนะครับ
มีกระบวนการของเขา
อ่านี่เพราะว่า แถวแถวที่นี่ฮะที่สำโรงทาบเนี่ยเขาก็มีการจุด
ครับ
บั้งไฟเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาบัวขาวนี่เกิดวันที่เขาจุดบั้งไฟนะครับอ่าก็เลยรักในสิ่งแบบนี้
ครับ
แล้วจริงๆแล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของประเพณีที่เราจุดเพื่อขอฟ้าขอฝนนะครับซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝน
ครับ ครับผม
ปีนี้ทำนาไหมครับ
เรียบร้อยครับต้องทำทุกปีอยู่แล้ว
อ่าหว่านข้าวเรียบร้อยนะครับรอรอฝนอยู่นะครับ
รอฝนครับใช่ช่วงนี้ก็หวานเรียบร้อยแล้ว
กลับมาบ้านในในรอบนี้หลังจากชกไฟใหญ่ๆที่ประเทศจีนมาแล้วนะครับมาที่บ้านเป็นยังไงบ้างอบอุ่นไหม
ครับ ทุกครั้งครับที่ว่าพอไปทำงานหรือว่าไปชกหรือว่าฝึกซ้อมอะไรเวลาไปชกเนี่ยมันก็เหนื่อยธรรมดานะครับเวลามาพอนานๆเรามันมาพักบ้านทีหรือว่ามาเยี่ยมบ้านก็รู้สึกว่าอบอุ่นนะครับก็เห็นเพื่อนๆน้องๆพี่ๆนะครับพ่อแม่
ครับ ครับ ครับ
ก็รู้สึกว่า อบอุ่นแล้วก็เป็นกันเองสนุกสนานนี่ครับก็มานั่งนะครับว่างก็ให้น้องๆมาทำบั้งไฟกันเล่น
อ๋อครับ <laughs> ก็เป็นครับเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับเป็น กิจกรรมในท้องถิ่นที่เราทำกันมานานนะครับแล้วก็หลายคนที่กำลังติดตามกิจกรรมของดรสมบัติบัญชาเมฆอยู่นะครับก็ให้รู้ว่าวันนี้กลับมาบ้านนะครับสามวันเดี๋ยวจะกลับกรุงเทพแล้วก็ไปเตรียมการฝึกซ้อมต่อนะครับ
ใช่ใช่ครับผม ใช่ครับ ซ้อมต่อฝึกซ้อมต่อครับ
งั้นก็ขอขอบคุณแล้วก็โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับเป็น
แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจเหมือนเดิมครับแล้วก็ติดตามเชียร์
อ่า <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับเอ
บัวขาวครับขอบครับเย้